สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอวิธีการสร้างระบบสูตรการผลิตจากฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ วิธีการนี้จะทำให้เรามีทางเลือกที่ยืดหยุ่นในการสร้างรูปแบบระบบสูตรการผลิตของเราขึ้นมาได้เอง โดยปกติใน Genesis สามสิบสอง และ Genesis หกสิบสี่ นะครับ จะมีโมดูล Recipe ให้เราใช้งานอยู่แล้ว ถ้าต้องการใช้โมดูล Recipe นะครับ ลองค้นหาคำว่า Genesis สามสิบสอง สูตรผลิต จะเจอวิดีโอที่ชื่อว่าจัดการสูตรผลิตผ่านหน้า SCADA ของ Genesis นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่อัปโหลดไว้ใน YouTube นะครับ แต่ถ้าเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบที่ Recipe ใช้ใน Genesis นะครับ เราต้องการที่จะเอาฐานข้อมูลนั้นมาใช้งาน วิธีการนี้จะยืดหยุ่นกว่า เพราะเราสามารถกำหนดรูปแบบคอลัมน์และรอต่างๆของเราได้เอง ยกตัวอย่างผมมีฐานข้อมูลนี้นะครับ อยู่ใน เอส คิว แอล Server จะเป็น Microsoft Access หรือ Microsoft Excel ก็ได้นะครับ อยู่ในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า Formula อยู่ในตาราง ที หนึ่ง มีรูปแบบข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า fname วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า fname เนี่ยเป็น nchar สิบ ตัวอักษร จะเปลี่ยนเป็น text หรือจะเป็น nvarchar ก็ได้นะครับ เป็นชื่อของสูตรการผลิต ส่วน วี หนึ่ง ถึง วี ห้า เนี่ยก็เป็นค่าของพารามิเตอร์แต่ละตัวในสูตรผลิตนั้น ซึ่ง วี หนึ่ง อาจจะเป็นค่าของ set point ของ พี ไอ ดี นะครับ วี สอง อาจจะเป็นความเร็วของมอเตอร์ วี สาม วี สี่ วี ห้า อาจจะเป็นวาล์วนะครับ วาล์วตัวที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่นะครับ ทีนี้รูปแบบข้อมูลที่ผมใส่เข้าไปก็จะมีตัวอย่างดังนี้นะครับ สูตรชื่อสูตรนะครับ เอฟ หนึ่ง ชื่อสูตร เอฟ สอง ชื่อสูตร เอฟ สาม ส่วน วี หนึ่ง ถึง วี ห้า ก็เป็นค่าตัวเลข แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็อาจจะหมายถึงวาล์วเปิด วาล์วปิด วาล์วเปิด อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น ทีนี้เมื่อเอ่อดูในหน้า SCADA นี้ Runtime แล้วนะครับผม เมื่อเลือกสูตรการผลิตนะครับ เช่นเลือกสูตรที่ หนึ่ง แล้วกดปุ่ม Submit ค่าพารามิเตอร์เหล่านี้ก็จะเปลี่ยนตามสูตร ค่าเหล่านี้เป็นค่าใน OPC นะครับ ซึ่งลิงก์อยู่กับ พี แอล ซี หรือ Controller หรือ Temperature Controller อยู่ OPC ส่งให้ พี แอล ซี เป็นค่าดังต่อไปนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็แค่เอา OPC ที่ลิงก์อยู่กับ พี แอล ซี ตัวนั้นมาใช้งาน เป็นตัวที่ หนึ่ง เป็นตัวที่ สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า ในความหมายของเรานั่นเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ สูตรที่เราดึงขึ้นมา เช่นเราเลือกสูตรที่สองนะครับ ค่าเป็น หนึ่งห้าเก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วกดปุ่ม submit นะครับ มันก็จะส่งค่าไปให้ พี แอล ซี controller ก็คือผ่าน OPC tag ตามที่เราลิงก์ออกมาใช้งานนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานไฟล์ตัวอย่างนี้นะครับ ไฟล์ตัวอย่างนี้จะจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ตามลิงก์ใน description ของวิดีโอนั่นนะครับผม ทีนี้วิธีการใช้งานตัวอย่าง สิ่งที่เราต้องทำตอนแรกเลยก็คือ ต้องไปลิงก์เอา OPC tag ที่เราต้องการที่จะควบคุม มันคือสัญญาณใน พี แอล ซี ใน controller ใน Temp Controller นะครับ ที่ส่งไปควบคุมตัว set point ควบคุมวาล์วอะไรต่างๆ เราต้องลิงก์ไปก่อนนะครับ โดยวิธีการลิงก์ก็ไปเอา Process point มาวางไว้นะครับ Process point ก็จะอยู่ทางด้านล่างของตัวหน้า GraphWorks นะครับ ตรงนี้นะครับ เอา Process point มาวางนะครับ และไปเลือกปุ่ม Data Tag และไปเลือกสัญญาณนะครับจาก OPC Server ตัวที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อในช่อง Object Name เนี่ยเป็น วี หนึ่ง วี สอง วี สาม แล้วแต่นะครับ วี ห้า วี หก แล้วแต่ว่าเราต้องการจะตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง เราก็จะได้ตัว วี หนึ่ง นะครับ ลิงก์กับสัญญาณตัวหนึ่งนะครับ วี สอง นะครับ ตั้งชื่อไว้ในช่อง Object Name ของ พี พี ที ดี อี เนี่ยนะครับผม นี่ก็จะลิงก์กับ OPC Tag ตัวที่สองนะครับ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนครบ ห้า ตัว เพราะว่าในตัวอย่างของผมเนี่ยมีสูตรการผลิตที่ควบคุมพารามิเตอร์อยู่ ห้า ค่า โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราสร้าง Process point แล้วและตั้งชื่อ Process point ในแต่ละ Object ในแต่ละ พี พี ที ดี อี เสร็จเรียบร้อยแล้ว วี หนึ่ง ถึง วี ห้า นะครับ จากนั้นเราก็ไปเอาสูตรการผลิตมาโชว์ใน Data Mining สูตรการผลิตของผมเนี่ยนะครับ อยู่ในนี้ มาจาก เอส คิว แอล Server มาจาก Table ที่ชื่อว่า ที หนึ่ง ชื่อ ที หนึ่ง นะครับ ของท่านผู้มีเกียรติจะชื่อต่างจากนี้ได้นะครับ โดยที่ผมสร้างตาราง ที หนึ่ง ขึ้นมาเนี่ย โดยการคลิกขวาที่ Table เลือก New Table จากนั้นก็ตั้งชื่อคอลัมน์และก็ Data Type ให้เป็นไปตามนี้ครับ คอลัมน์แรกชื่อ fname Data Type nchar สิบ คอลัมน์สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ สาม สี่ ห้า หก นะครับ เป็น Data Type ชื่อ float Float นี่ก็คือเก็บค่าตัวเลขที่มีจุดทศนิยมได้ nchar นี่ก็คือตัวอักษร สิบ ตัวอักษร ถ้ามากกว่านั้นก็เลือกเป็น ntext หรือ nvarchar ก็ได้นะครับ หรือ text ก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้ ก็เอามาโชว์ เอามาโชว์ในนี้ วิธีการเอามาโชว์ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือก เอ ดี โอ นะครับ ตัวนี้ถ้ามันไม่มีอยู่นะ ถ้ามันไม่มีอยู่ตรงนี้ทำไง ถ้ามันไม่มีอยู่ ก็เลือกตรง Data Mining Control ข้างบนเนี่ย คลิกเข้าไป จะเจอ Data Mining Control ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือก เอ ดี โอ กดปุ่ม Connection Parameter เพื่ออะไร เพื่อเข้าไปกำหนดว่าเราจะติดต่อกับ Database อะไร เราเลือกเป็น เอ เอส คิว แอล Server ถ้าเป็น Microsoft Access ก็เลือก Microsoft Access ถ้าเป็นอื่นๆให้เลือก โอ ดี บี ซี โอ ดี บี ซี มันจะรวมทุกอย่างนะครับ ทั้ง Access เอส เอ พี Excel เอส คิว แอล Server Oracle เราเลือก เอ็ม เอส เอส คิว แอล Server แล้วก็กดปุ่ม Build Connection จากนั้นเราพิมพ์คำว่า local แล้วก็ slash เอส คิว แอล express ทำไมพิมพ์ชื่อนี้นะครับ อันนี้เป็นชื่อของเครื่องนะครับ และก็ชื่อของเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเราไม่รู้เราเปิดมาที่ Management Studio Express แล้วดูข้างบนหัวนะครับเขาจั่วว่า local slash เอส คิว แอล express สอง ก็พิมพ์ตามนี้ จากนั้นใช้สิทธิ์ในการติดต่อไปยัง Database แบบ Windows เอ็น ที หรือถ้าเราสร้าง User Password เข้าไว้ใน เอส คิว แอล ก็เลือกใช้เป็นกำหนดชื่อและ Password นะครับ ในที่นี้ผมใช้ Windows เอ็น ที แล้วเลือก Database ที่เราต้องการติดต่อชื่อ Formula นะครับ นี่ผมตั้งชื่อ Database ที่ชื่อว่า Formula นะครับ นะครับ Database ของผมชื่อว่า Formula เอาละทีนี้ก็คลิกโอเค จากนั้นก็ตรงเนี้ยมันจะมี query คือโค้ดในการเอาข้อมูลว่าจะเอามาจากตารางอะไร เอาคอลัมน์อะไรบ้างในตารางนั้น ถ้าเรากดปุ่ม Simple เอส คิว แอล Wizard เลือก Table ในช่อง Table Name ตรงนี้ แตกกิ่ง Table แตกกิ่ง ดี บี โอ แล้วเลือก Table Table ที่ผมใช้เนี่ยจะชื่อว่า ที หนึ่ง นะครับ ผมก็เลือก ที หนึ่ง คลิกโอเคออกมา เลือกทุกคอลัมน์เลยไหม ถ้าเลือกทุกคอลัมน์กดปุ่ม Select All นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค Connect โอเค แล้วก็ Auto Update ทุกๆ กี่วินาที ทุกๆ สิบ วิสมมุติ ถ้ามันเร็วไปนะครับ สูตรการผลิตเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงทุกๆ สิบ วินะฮะ เพราะว่าสูตรแต่ละสูตรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะตายตัว นานๆทีถึงจะเปลี่ยน แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ วิเช็คทีนึงนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค แล้ว run time อันนี้เป็นชื่อสูตรนะครับ ทีนี้เราก็เมื่อกี้เรากำหนดชื่อ เราเอาสูตรมาโชว์แล้วนะครับ ทีนี้เป็นโค้ดที่อยู่ในปุ่มเนี่ย เราเข้าไปดูโค้ดที่อยู่ในปุ่มเนี่ยนะครับ ในปุ่มนี้มีโค้ดอยู่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกที่ Pick Action นะครับ จะเห็นว่ามันมีการ run script เราผมใช้ action แบบ run script นะครับ มีสคริปต์นี้อยู่นะครับ กดปุ่ม edit นะครับ อย่ากดปุ่ม create edit เข้าไป จะเห็นโค้ดที่อยู่ในนี้นะครับ โค้ดเนี่ยเหมือนจะยาวแต่จริงๆมันไม่ยาวนะครับผม มันมีบอกว่าจะให้ process point ตัวแรกก็คือ วี หนึ่ง เนี่ยรับค่าอะไร ผมก็กำหนดให้รับค่าเซลล์คอลัมน์ที่สองนะครับของ Data Mining หนึ่ง นะครับ เซลล์ที่สองนะครับเซลล์ที่มีเป็นคอลัมน์ที่สองนะครับของเซลล์ของเซลล์นะครับคอลัมน์ที่สองนะครับ แล้วก็รอ index ตามที่ user เลือกนะครับ ส่งค่าไปให้กับ process point วี หนึ่ง ถัดไปก็ส่งรอนะครับแถวอขอโทษไม่ใช่รอ ส่งคอลัมน์ที่สามนะครับ ไปให้ วี สอง ส่งคอลัมน์ที่สี่ไปให้ วี สาม นะครับ ส่วนแถวเนี่ยจะเป็นแถวไหนแล้วแต่เลือกนะครับ แล้วแต่ user เลือก เพราะว่าผมใช้ property เป็น get select row index เห็นไหมครับ เพราะนั้นเมื่อเราเลือกนะครับในขณะเวลา runtime ถ้า user เลือก row สอง get row index ก็เป็น row สอง ส่วนคอลัมน์คอลัมน์เนี้ยอันนี้เป็นคอลัมน์ที่สอง ก็จะส่งค่าให้ วี หนึ่ง คอลัมน์ที่สาม ส่งค่าให้ วี สอง ตามที่เราระบุในโค้ดจนถึงคอลัมน์นี้คอลัมน์สุดท้ายเป็นคอลัมน์ที่หก ส่งค่าให้ วี ห้า นะครับ ลองเข้าไปดูโค้ดอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับ pick action แล้วก็ edit นะครับ หรือ กดปุ่ม Alternate เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ Alternate เอฟ สิบเอ็ด บนแป้นพิมพ์ อันนี้จะเป็นโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ให้ วี หนึ่ง ชื่อ วี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ตามที่เราตั้งชื่อไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ตั้งชื่อไว้ใน Process point ว่านี่คือ วี หนึ่ง มันจะหาไม่เจอ แล้วมันก็จะฟ้อง error นะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับเอาค่าที่อยู่ในเซลล์ของ grid นะครับ get grid cell value นะครับ โดยอันนี้เป็นหมายเลขคอลัมน์นะครับ ตัวแรกอยู่ข้างหน้าคอมมาแรกเป็นคอลัมน์ ส่วนตัวถัดไปก็จะเป็นหมายเลขของ row อย่างที่ผมบอกว่า row เนี่ยเรารับค่า row ที่ user เลือกนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขตรงๆ แต่เราใช้ ดี บี mining หนึ่ง ก็คืออ้างถึง data mining grid ก่อน ตัว data grid ตัวนั้นมันมีชื่อว่า ดี บี mining หนึ่ง นะครับ จุด get select row index ก็คือเอา row index number เนี่ยที่ user เลือกนะมานะครับ เพื่อมาระบุเป็นแถวนะครับ หมายเลขแถว ส่วนตัวนี้ก็ส่งค่าในคอลัมน์ที่สองไปให้ วี หนึ่ง นะครับ ส่งค่าในคอลัมน์ที่สามไปให้ วี สอง เพื่อเป็นการกำหนดนะครับกำหนดค่าพารามิเตอร์ตามสูตรที่เราเลือกนั่นเอง แค่นี้แหละครับผมอลองทดสอบดูนะครับ เลือกคอลัมน์อขออภัยเลือกแถวสุดท้ายแถวที่สามนี่ค่ายังเป็นร้อยอยู่นะครับ กดปุ่ม submit ค่าเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และก็ ศูนย์ ตามสูตรที่เราเลือกอเลือกคอลัมน์ที่สอง กดปุ่ม submit ไม่ใช่เลือกคอลัมน์ที่สอง เลือกแถวที่สองนะครับ เลือก row ที่สอง กดปุ่ม submit เลือก row ที่หนึ่ง กดปุ่ม submit นะครับ สูตรก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนะครับผมค่าพารามิเตอร์ก็จะเปลี่ยนตามสูตรที่เราเลือกนั่นเอง